ปีศาจไฟ เผาอีสก๊อยให้มอดไหม้หรือเผาทุกๆคนในโรงเรียนจะอัญเชิญยังไงไปดูกันฮะ D E B U G ฮะ แล้วก็มาเก็บมีดอันนี้ฮะ นี่ เก็บให้คนเขาตกใจไปเลย เดี๋ยวเธอจะตกใจมากกว่านี้อีก มาที่ชมรม Science Club มาตรงประตูนี้ฮะ ก็คือเราจะเผาไฟมีดจากชมรมนั้นแหละฮะ หลังจากนั้นก็เสียบน้องเข้าที่หัวกะโหลกเหมือนเดิมฮะ อ่ะ ได้มาแล้วฮะ นี่ก็ใครตกใจ ตกใจเหรอจ๊ะ ก็เอาเลยดิ โอ้ย คนเห็นก็เอาเลย ยกน้องๆที่ไม่เกรียมเนี่ยฮะ ไปหย่อนที่วงแหวนฮะ พวกชมรมพี่บูโด ไม่ต้องจ้ะ <laughs> นี่ เอาให้หมดเลย น่าจะคนที่ห้าฮะ นี่ฮะ มาแล้วฮะ พวกหน้าห้อง เอาไป โอ้โอโอ้สุดท้ายก็โดนฮะ อิสก๊อยมอดไหม้ส่วนผอก็แน่นอนฮะ <laughs> เออทำอะไรเขาไม่ได้ฮะทุกคน